สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสวิชาวแหวน 15101 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่ 5 เรื่องเสียงนะคะ ชั่วโมงแรกนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกันว่าการเคลื่อนที่ของเสียงเป็นอย่างไรนะคะ โดยกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือชื่อว่าเสียงเคลื่อนที่ไปได้อย่างไร วันนี้นะคะคุณครูก็มีจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมมาให้เราได้รู้ว่า นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงได้นะคะ โดยมีวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่จะต้องใช้ในการทดลองหรือว่าในการทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือ 1 นะคะ ภาชนะใส่น้ำสีค่ะ 2 ค่ะ ส้อมเสียงพร้อมไม้เคาะนะคะ นี่คือรูปภาพที่คุณครูนำอุปกรณ์มาให้เราได้ดูกันนะคะ ส่วนวิธีทดลองหรือวิธีการทำกิจกรรมนะคะ ตอนที่1นะคะ ข้อที่1นะคะก็คือให้เรานะคะอภิปรายแล้วก็บันทึกว่า 1.1 ถ้าเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งไปแตะที่ผิวน้ำในภาชนะใส่น้ำสี จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับผิวน้ำนะคะ เราเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งนี่ค่ะ ไปแตะที่ผิวน้ำในภาชนะใส่น้ำสีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ที่ผิวน้ำ ทีนี้ หลังจากนั้นก็ให้เราเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งแตะที่ผิวน้ำในภาชนะใส่น้ำสี พร้อมแนบหูกับด้านข้างของภาชนะทันที แล้วเราให้เราฟังว่าเราจะได้ยินเสียงส้อมเสียงหรือไม่นะคะ ทีนี้ข้อที่2นะคะ เราลงมือทำกิจกรรมตามที่เราได้อภิปรายไว้นะคะ แล้วก็สังเกตบันทึกผลนะคะ จากนั้นก็ให้เราอภิปรายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ ว่าเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาสรุปวิธีการทำกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เราอภิปรายนะคะว่า ถ้าเราเคาะส้อมเสียงนะคะ แล้วนำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งไปแตะที่ผิวน้ำในภาชนะใส่น้ำสีแล้วนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ จากนั้นก็ให้เราสังเกตว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงกับผิวน้ำนะคะ ทีนี้ พอเราอภิปรายแล้วนะคะ เราอภิปรายว่าถ้าเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงข้างหนึ่งแตะที่ผิวน้ำในภาชนะใส่น้ำสี พร้อมแนบหูฟังกับด้านข้างของภาชนะทันที เราจะคิดลองจินตนาการดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ลองดูซิว่าเราจะได้ยินเสียงของส้อมเสียงไหมนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราลงมือทำกิจกรรมนะคะ หลังจากที่เราได้อภิปรายกันไปแล้วนะคะ ให้เราลงมือทำกิจกรรมโดยการเคาะส้อมเสียงตรงปลายส้อมเสียงนะคะ แล้วก็เอาไปแตะที่ผิวของน้ำ จากนั้นก็ให้เราสังเกตการเปลี่ยนแปลงของผิวน้ำและสังเกตการได้ยินเสียงกันนะคะ จริงๆถ้าเราได้อยู่ในห้องเรียนเราก็จะได้ทำการทดลองนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะตารางบันทึกผลนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำไปแตะที่ผิวน้ำและเมื่อแนบหูด้านข้างภาชนะนะคะ กิจกรรมแรกใช่ไหมคะให้เราเคาะส้อมเสียงแล้วแตะที่ผิวน้ำนะคะสำหรับผลการอภิปรายนะคะก็คือ ให้นักเรียนนะคะตอบตามที่ นักเรียน คิดหรือว่าจินตนาการว่าถ้าสมมุติว่าเราเคาะส้อมเสียงแล้วเราแตะที่ผิวน้ำนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ผิวน้ำนะคะจะเกิดอะไรขึ้นที่ผิวน้ำนะคะส่วนผลการทดลองคุณครูได้เอามาฝากเราแล้วนะคะคือเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วแตะที่ผิวน้ำนะคะนักเรียนมองภาพออกไหมคะเนี่ย ผิวน้ำจะสั่นเป็นวงรอบปลายส้อมเสียงนะคะนักเรียนก็คือคุณครูเอาภาพให้เห็นชัดๆนะคะถ้าจากการทดลองนะคะจะเห็นนะคะว่าผิวน้ำสั่นเป็นวงรอบปลายส้อมเสียงนะคะเมื่อเราเคาะส้อมเสียงเสร็จแล้วปุ๊บเราไปแตะที่ผิวน้ำสีนะคะเราจะเห็นผิวน้ำสั่นเป็นวงรอบปลายส้อมเสียงนั่นเองนะคะทีนี้มาดูว่าถ้าเราเคาะส้อมเสียงแตะที่ผิวน้ำแล้วแนบหูด้านข้างภาชนะทันทีนักเรียนลองคิดซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือให้นักเรียนอภิปรายเองนั่นเองนะคะก็คือให้นักเรียนตอบคำถามตรงนี้ตอบตามจินตนาการของนักเรียนเองนะคะถ้านักเรียนจะมาบันทึกว่าคำตอบตอบตามที่นักเรียนอภิปรายถ้าใครเขียนมาแบบนี้นะคะคุณครู ถือว่านักเรียนลอกคำตอบคุณครูนะเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่คำตอบแต่เป็นคำที่คุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะซึ่งนักเรียนอาจจะบอกว่า ผิวน้ำสั่น แล้วก็เอาหูไปแนบได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมอะไรประมาณนี้คือให้นักเรียนบันทึกแบบนี้นะคะส่วนจากการทดลองในห้องปฏิบัติการหรือห้องทดลองนะคะ หลังจากที่คุณครูเคาะส้อมเสียงแล้วก็แตะที่ผิวน้ำแล้วก็เอาหูไปแนบด้านข้างภาชนะทันทีผลการสังเกตก็คือผิวน้ำสั่นเป็นวงรอบปลายส้อมเสียงนะคะและก็ได้ยินเสียงด้วยค่ะได้ยินเสียงด้วยนะคะ ทีนี้ เรามาอภิปรายผลการทำกิจกรรมกันนะคะ จากการที่เสียงจากส้อมเสียงจะมาถึงหูของเราได้เสียงจะต้องเคลื่อนที่ผ่านสิ่งใดบ้างรู้ได้อย่างไร นักเรียนคะการที่เสียงจากส้อมเสียงจะมาถึงหูของเราได้นะคะเสียงจะก็ต้องเคลื่อนที่ผ่านสิ่งใด เสียงจะต้องเคลื่อนที่ผ่านภาชนะใส่น้ำนะคะ เห็นไหมคะมีภาชนะมีน้ำ แต่ถามว่าจากการเคาะส้อมเสียงแล้วนะคะก็คือเอามา ตรงน้ำสีนะคะเอามาจุ่มตรงน้ำสีก็คือผิวน้ำจะสั่นนะคะผิวน้ำจะสั่น ทีนี้ปลายส้อมเสียงสั่นผิวน้ำสั่นภาชนะใส่น้ำสีสั่นหูก็จะได้ยินเสียงนั่นเองนะคะ และการที่เสียงจากส้อมเสียงจะมาถึงหูของเราได้เสียงต้องเคลื่อนที่ผ่านสิ่งใดบ้างรู้ได้อย่างไรนะคะ เสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำ ภาชนะใส่น้ำสีค่ะ รู้ได้จากการสังเกตว่าเมื่อนำปลายส้อมเสียงที่เคาะแล้วมาแตะที่ผิวน้ำผิวน้ำก็จะสั่นแล้วก็สังเกตเห็นเป็นวงรอบปลายส้อมเสียงแล้วก็แผ่ขยายวงออกไปยังภาชนะใส่น้ำสีจากนั้นเราจึงได้ยินเสียงนั่นไงคะ สิ่งต่างๆที่เสียงจากส้อมเสียงเคลื่อนที่ผ่านเรียกว่า อะไร สิ่งต่างๆที่เสียงจากส้อมเสียงเคลื่อนที่ผ่านนะคะเรียกว่า ตัวกลางของเสียงนั่นเองนะคะ จากกิจกรรมตัวกลางของเสียงมีอะไรบ้างและก็มีสถานะใดตัวกลางของเสียงก็มีน้ำนะคะซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวแล้วก็ภาชนะใส่น้ำสีนะคะซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูแผนภาพแสดงการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะจากแหล่งกำเนิดเสียงผ่านตัวกลางของเสียงชนิดต่างๆจนมาถึงหูของผู้ฟังนะคะโดยเริ่มต้นจากอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเสียงถ่ายโอนพลังงานในการสั่นให้ตัวกลางนั้นๆได้อย่างไรนะคะ เริ่มต้นนะคะเราเคาะส้อมเสียงใช่ไหมคะ การที่เราเคาะส้อมเสียงนั่นแหละคือแหล่งกำเนิดเสียงนะคะก็คือเสียงสั่นก็จะทำให้เกิดเสียงนั่นเอง จากนั้นนะคะเราเคาะส้อมเสียงนะคะ เสียงก็จะเคลื่อนที่นะคะผ่านน้ำนะคะซึ่งผ่านจากน้ำแล้วก็ผ่านไปที่ภาชนะใส่น้ำสีซึ่งน้ำและภาชนะใส่น้ำสีนี้นะคะเป็นตัวกลางของเสียงนั่นเองค่ะ และก็มาถึงที่หูของเรานะคะทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเองนะคะในแผนภาพนี้ก็คือเป็นแผนภาพที่บอกว่าเสียงถ่ายโอนพลังงานนะคะผ่านตัวกลางนั้นๆจนมาถึงหูของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ถามว่าเราได้ยินเสียงของกีตาร์ได้อย่างไร กีตาร์เป็นยังไงมาดูรูปภาพนี่ไงคะกีตาร์นะคะ ถ้าเราถามว่าเราได้ยินเสียงของกีตาร์ได้ยังไง เราได้ยินเสียงของกีตาร์ก็เกิดจากการที่สายกีตาร์สั่นนั่นเองนะคะผ่านอะไรคะผ่านอากาศซึ่งอากาศเป็นอะไรคะเป็นตัวกลางของเสียงนะคะแล้วก็มาถึงหูของเรานะคะทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเองง่ายๆใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามหลังกิจกรรมกันค่ะ 1ค่ะเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วแตะที่ผิวน้ำผิวน้ำมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ผิวน้ำมีการเปลี่ยนแปลงโดยเกิดการกระเพื่อมแล้วแผ่ออกไปเป็นวงรอบปลายส้อมเสียงนั่นเองค่ะ 2. เสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้หรือไม่ รู้ได้อย่างไร เสียงเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้ รู้ได้จากเมื่อเคาะส้อมเสียงแล้วนำปลายส้อมเสียงมาแตะที่ผิวน้ำ จะสังเกตได้ว่าผิวน้ำจะสั่นเป็นวงรอบปลายส้อมเสียง แล้วแผ่ขยายวงออกไปยังภาชนะใส่น้ำสี แล้วจากนั้นเราจะได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ 3. นะคะ สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เรียกว่าอะไร สิ่งที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านได้เราเรียกว่าตัวกลางของเสียงค่ะ สรุปการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เสียงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางของเสียง เช่น น้ำสี ภาชนะใส่น้ำสี มาถึงหูของผู้ฟัง ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมทำนะคะ บันทึกตารางผลการทดลองแล้วก็ตอบคำถามหลังกิจกรรมนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ